ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็บอกว่าโดยหลักง่ายๆนะไข้หวัดเนี่ยไอ้เป็นหวัดมาก แต่เป็นไข้น้อย แค่ครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นหวัดมากก็คือน้ำมูกไหลคัดจมูกจามอะไรเยอะนะแต่ไข้น้อยก็คือไข้ต่ำๆแต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะ มันจะเป็นหวัดน้อย แต่จะเป็นไข้เยอะ แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อเยอะ อันนี้เป็นลักษณะ ของ วิธีมองไข้หวัดถ้าเราไม่ได้ตรวจเชื้อเชื้ออะไรเลยนะไข้หวัด กับไข้หวัดใหญ่ แต่ใน คัมภีร์ตักกศิลา ไข้หวัดน้อย กับไข้หวัดใหญ่ทางการแพทย์แผนไทยดูที่อาการ ถ้าอาการน้อยเรียกไข้หวัดน้อย ถ้าอาการมากอาการหนักเรียกไข้หวัดใหญ่ครับ มีแค่นี้เพราะฉะนั้นไข้หวัดน้อยน้ำมูกก็จะน้อยไข้ก็จะน้อยครั่นเนื้อครั่นตัวก็จะน้อยแต่ไข้หวัดใหญ่อาจจะน้ำมูกตกมากโอ้ตกไหลเลยในตัวร้อนเป็นไฟมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวิธีคิดอันนี้จะเห็นว่าเทียบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ได้เลย เห็นไหมเพราะวิธีคิดต่างกัน นะอันนี้นะครับคือผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพตรงนี้ ครับผมก็คิดว่าการเล่าเรื่องให้เห็นถึงความสำคัญของ หลักการและความสำคัญของการแพทย์แผนไทยที่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญ ในการรับมือกับโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำที่จะมาโดยเฉพาะพวกไวรัสกลายพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์ซึ่งถ้ามีการส่งเสริมมีการศึกษามีการวิจัยที่มากขึ้นแล้วก็มีการยอมรับการถอดความตีความในเชิงองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็อาจจะ ลดค่าใช้จ่ายในการไปซื้อยาจาก ต่างประเทศยาต้านไวรัสบ้างยานู่นนี่บ้างเยอะแยะนะครับก็หันมาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนปลูก สมุนไพรที่เอามาทำเป็นยาตำรับแผนไทยเอามาทำเป็นยากระทุ้งพิษไข้นะเอามายามาทำเป็นยาปรับสมดุลธาตุเอามาทำเป็นยาอีกหลายๆตัวซึ่งจะมีประโยชน์